สวัสดีค่ะฟิล์มจากสยามโกมินค่ะ สินค้าที่จะมานำเสนอในคลิปนี้นะคะ คือเครื่องปั่นน้ำผลไม้แบบพกพา Sport Blender จาก ELECTROLUX ค่ะ เครื่องปั่นน้ำผลไม้นะคะ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนยุค 4.0 อย่างพวกเรามากเลยค่ะ ที่ต้องการความสะดวกสบายรวดเร็วในทุกขั้นตอน และยังสามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้อีกนะคะ ตัวเครื่องนะคะทำจากสแตนเลสมีน้ำหนัก 1.3 กิโลกรัม ตัวนี้นะคะมอเตอร์อยู่ที่ 300 วัตต์ ส่วนตัวโถปั่นนะคะทำมาจากพลาสติกไททัน BPA free ไม่ดูดซับสีและกลิ่นอย่างแน่นอนค่ะตัวนี้ มีความจุอยู่ที่ 0.6 ลิตรค่ะ มาพร้อมกับใบมีดนะคะสแตนเลส4แฉก ตัวนี้นะคะมีฝามาให้ถึง 2 ฝา เราสามารถเปลี่ยนฝาได้ด้วยนะคะ ซึ่งพอเราเปลี่ยนฝาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ตัวโถปั่นเนี่ยก็สามารถใช้เป็นกระบอกน้ำได้ และยังสามารถพกติดตัวเนี่ยไปยังสถานที่ที่เราต้องการจะไปได้ด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นอกจากจะตัวเล็กและพกพาง่ายแล้วเนี่ย ยังมีระบบ safety ให้ในตัวด้วยนะคะ ซึ่งก็คือเวลาที่เรานำโถปั่นเนี่ยออกมาอย่างนี้ เจ้าตัวปุ่มกดตรงนี้ก็จะไม่สามารถทำงานได้ คุณสมบัติมากมายขนาดนี้นะคะ ราคาเนี่ยไม่แพงอย่างที่คิดแน่นอน ราคาปกตินะคะอยู่ที่ 1,990 บาท ทางสยามโกมินของเรานะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษลดเหลือเพียง 1,290 บาทเท่านั้นเองค่ะ เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่าตัวนี้ดีจริงหรือเปล่าก็ต้องลองซื้อไปใช้กันดูแล้วล่ะค่ะ ถ้าสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย และคลิปหน้านะคะจะเป็นสินค้าตัวไหนมานำเสนออีก สามารถไปติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook ของสยามโกมินค่ะ คลิปนี้นะคะฟิล์มคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ